ถ้าถ้าพี่พูดแบบนี้ก็ไม่มีแล้วครับกลัวกลัวแล้วครับกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว
โทษโทษได้ไหม
ไอ้เหี้ย เพจแบบดูดันแบบไม่เกรงใจใคร
เขาเอพี่เขาเอเขาเอ
เข้าเอเข้าเอเข้าเอ
สองตัวสองตัวสองตัว
มีมีเสกอยู่อยู่ข้างบนนะ
วิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้ โอเมนมันเข้ากลางมาแล้วมันเปลี่ยวแพงว่ะ
เข้ากลางมาแล้วพี่เข้ากลางมาแล้วเข้ากลางมาแล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวไอเบนระวังด้วย
กูขึ้นไปดู ดูช็อต
มีซีทีพีซีทีซีทีซีที
เขาต้องมาวาดภาพประกอบ
เจ็บเจ็บเจ็บร้อยยี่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 โอเค
ดูเหมือน
เลยเข้าไปเจอเลย ส่งพระเจริญ
ไม่มี
เอาไม่มีมันไปไหนซีทีซีที เออ กูอะปืนปืนไม้พวกมึงอะปืนสำริดปืนกระจอกไอ้เหี้ย
แต่พี่ไม่แก้สองพันเก้าพี่ไม่เก็บเลย
เฮ้ย
มันเป็นปืนสำริดไงพี่ไม่เก็บไปเห็น
เหมือน
ปืนสำริด
เหมือนเป็นปืนขยายอะไรก็ไม่รู้ผมรู้สึก
โอเมนโอเมน
ตรงไหนอะ
แชมเบอร์แชมเบอร์กลับมั้ง หรือไม่ก็โฮไซบีอ่ะ ใช่ว่าปะ
วาร์ปว่ะ
ก็ขึ้นเฮเว่น
วิ่งขึ้นเฮเว่นขวาขวาขวา ห้องเสือก ไม่ลองแชมเบอร์นะ
งาน
ต้องไปปะ
ขวาเต้นดูเออเออตรงดูขวาเออเข้าไปเลยไม่มีวางเลย วางหลบมุมวางหลบมุม เออเอาวะ ซีทีห้องเชือกสอง เฮ้ยเหมือนมีเสียงเหมือนมีเสียงขึ้นมาแล้วสองตัว ไอ้เหี้ยสิ
อีกไม่โด
สองตัวสองตัวสองตัว
อีกปิ้ง
เฮเว่นเฮเว่น
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เออมีคนมาบอก
เออ
เย้เคสิบเอ็ดศูนย์พี่แอคยังไง
ไม่โหจัง
ตัวระเบิดตาย
แค่เก่งอะเราอ่ะ
รถตรงเหน็บแนมเก่งยังอ่ะ
ไม่ธรรมดาเขา
พี่เป็นคนวางระเบิด ขอเคลมหน่อย ลองไซส์เอา
มีซีทีหนึ่งเป็นเศษเป็นเศษ
กูดูแฟนโอเคเฟสเดอะเฟีย
สุดท้ายอยู่อยู่มิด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  เอ้ยขวาขวาขวา
โอเคอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน โดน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 มันมันเข้ามันเข้ามามันเข้ามา วาร์ปวาร์ปวาร์ปเฮ้ยวาร์ปลงข้างล่างหรือเปล่า
สโมกมัวบ้านงาน
โต้งอยากชนะกูไหมนำขึ้นมา
เย้เย้เย้
แน่
เย้
ไอ้เหี้ยที่นี่มันมีแต่ทมถุยนะห่วงโซ่อาหารไอ้เหี้ยคนแข็งแกร่งเท่านั้นคือผู้ที่อยู่ข้างบน ไปเลยเถอะกูกูจะผลักดันให้มึงขึ้นมาเป็นสิบสองตัวเป็นสิบสามตัวสิบสี่ตัวเลย หนึ่งสองฮึบ พี่แฟดนำก่อน เอาเฮีย พี่พูดเล่นนะเติ้ล
นี่เห็นแฟดเลยอ่ะ
ก็มึงแฟดแล้ว
มันมันมันสามตัว
ไม่นับดิ
มันสามตัวพวกมึงไหวกันจริงเหรอ
นี่
เมื่อกี้พี่พูดแค่นั้นแหละ
พี่บัวบ้านงานอ่ะ
โอ้หน้าขาวไอ้เหี้ย เทหน้ากูกลายเป็นคนผิวขาวเลยฮะ
เฮเว่นน่าจะมีสองตัวพี่ระวังด้วย
ล็อกไว้นะตรง
อืม
ระเบิดอยู่ที่กูอะ
หลังมา เฮเว่นน่าจะมี
แต่ก็สีบุญ
น่าจะสามตัวอยู่ในนี่
เออ
ล่าสุด back site back site back site
Thirty seconds left. One enemy remaining.
สวยฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเช็ค heaven ให้
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
เฮเว่นตัวหนึ่ง
วาร์ปกลับ
อ๋อใครอ่ะเพื่อนอ่ะอ๋อโอเคโอเค
ผมผมผม
ไม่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 เสียงเยอะเสียงเยอะเสียงเยอะออกขวาไปเฮ้ยบนหัวบนหัวเฮ้ยดิ้ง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 
มันหิวได้มันหิวได้มันหิวได้ ไปหิวให้
สวยสวยสวยโอเมนร้อยยี่โอเอ้ยน่าน่าจะเสกน่าจะฮิวเสื้อเหลือเจ็ดสิบ
ผมผมผม
เหมือนกันไปหิวให้เดี๋ยวโอเคข้างนอกใจดีเลย ซีทีตัวหนึ่งเสร็จ
ร้อยยี่สิบแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
อาจจะวิ่งไปหิวตั้งหน่อย
มันวางเอเหรอ
ร้อยยี่สิบแล้วเชื่อขอโทษเลย
ไม่เพลงเหี้ยเลยวะ
เพลงปืนอะ
แชมเปี้ยนเหรอ
คือ มันให้แชมเปี้ยน
ใช่แชมเปี้ยน
เหี้ยมัน rotate ปะวะแล้วเราจะกลับมาไหมวะ เฮ้ยไปไปเลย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 
สามตัวอยู่นู่นโอเคระวังระวังในไซส์นะเช็คดีๆด้วย
โอ้ย ดาวหน้าขาว กูดักอยู่กูดักแต่แต่ระวังซีทีนะเพราะมุมกูไม่ได้ดูให้
ไอเดมึงตาเพื่อน
เอาว่า
อุ้ยแปดสิบแปดสิบแปดสิบพี่ พี่เอ้ย ข้างบนข้างบนเอ้ยแต่ระวังลงมาข้างล่าง เอ้ยยัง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 
จะได้ไหม
Player standing.
ไม่ทันไม่ทันรอรอ
ชนะแล้วชนะชนะแล้ว
ทันไม่ทันแล้ว
<laughs>
<laughs>
ทิ้งฉันไว้คนเดียว
ไหนใคร
เชี่ยดันมาเหรอ เฟดเฟดดันมา
One enemy
โอเคเฟดเฟดไหนเฟดไหน
มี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 เจ็บเจ็บเจ็บ
เฟดอยู่กับมึงใช่ไหมโอเคโอเค
อยู่กับ
อยู่ วางเลย
เจ็ดเอ็ดเจ็ดเอ็ดเจ็ดเอ็ด
อะไรมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ตรงซีทีให้
เฮ้ย timing โยนแฟดไอสัตว์
Spike planted.
ไม่โลไม่โลกูพูดเหมือนกันแหละ เจ็ดเอ็ดเฮ้ยเพื่อนกู
คุณคุณนะคุณคุณ
หัวบ้านงาน
เลยโลมากโลมากเม็ดเดียวเม็ดเดียว เออเม็ดเดียว
โอ้ เม็ดเดียวก็ ไม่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 
กูบอกเจ็ดสิบเอ็ดไอ้เหี้ย แล้วมึงก็เชื่อกูไง ร้อยยี่ร้อยยี่บวกไปละร้อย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 สิบเอ็ดเออเม็ดเดียวเม็ดเดียวอันนี้เม็ดเดียวของจริงอะ
ซีทีอ่ะพี่ล่าสุด
ฮาเวน
เซฟปืนอ่ะพี่จากซีที โลมากเลยอ่ะ
หันขวาฮึบ <laughs>
มันจะแก้แค้น
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เม็ดเดียวก็เชื่อใจเลยที่หัวบ้านงานแล้ว
หัวบ้านงาน
เอาพี่บอกเจ็ดเอส
หัวบ้านงาน
หัวบ้านงาน
เลยโลมากโลมากเม็ดเดียวเม็ดเดียว เออเม็ดเดียว
โอ้ เม็ดเดียวก็ ไม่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 
กูบอกเจ็ดสิบเอ็ดไอ้เหี้ยพี่บอกให้เตือนแบบให้มั่นใจเข้าไปเล่นไงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดียวนะเดียว
<laughs> เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวหัวไงไอ้เคียเดินหัวร้อยห้าแล้วไง
อันนี้ผมแย่เกิน sorry ไม่แบดจริง
ต้องระวัง ตายตายเพื่อน
ไอ้เหี้ยโต้งแม่งต่อให้แม่งไม่ซื้อปืนไอ้เหี้ย
ตาย ต้องไปตายก่อน
<laughs> เบดมาสเตอร์
ไม่โพสต์รูปดิพี่
เบสมาสเตอร์
เบดมาสเตอร์
ตายอ่ะ
ตายละตายละ
ไปไปบีไหมไปบีไปบี บี
บี
นี่แต่
มีกำแพงเสกนะ
อะไรท่านอยู่ท่านอยู่
ตะบนพี่ตะบนพี่ใช่ผมดักได้ตัว
เอ็มเพสกูหมดแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะเราเราเข้านู้นไม่ได้แล้วเว้ย
ฮะ อะไร
Enemy remaining.
เสกไปไหนวะ
น่าจะซีทีแล้วแหละ แต่มันไม่ขึ้นมานะ
ก็ดักตรงนี้แหละ
ผมว่ามันไม่ขึ้นหรอก
โอเค
มาแล้วเห็นไหมมาแล้วมันไม่ขึ้น
มันโลกใช่ไหมสไป
อุ้ยเสียงมันหนักแน่นจังวะ
มันโลกเนี่ย
เอ เค โอ นี่
Switching sides.
มัน ไอ้เหี้ย กูกูตามดิ เสียง เอ เค โอ นี่เสียงเอฟเฟกต์ก็โคตรเท่เลยว่ะ
นี่
โอ้ยอมโอ้ ยี่สิบ ตัวไอ้เหี้ยตายสอง
Defenders win.
สิบเจ็ด
ฟุกฟุกต่อไหมเดี๋ยวกูไปละ
ไปเลย
นั่งทำงานอยู่
อีกสักตา
ต้องบอกต้องสนุก
เออ คนเลย
ได้
เฮียสามร้อยสี่สิบกับสามร้อยยี่สิบ
กดเลย
ทำไมเจ็ตกูมันต่อสู้เก้าสิบสี่